สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมขณะนี้ทุกท่านอยู่กับ ดีเจโนอึลนะครับวันนี้เรามาฟัง
อันนี้ไลน์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้ว
อุ้ย
<laughs> ไลฟ์แล้วจ้า สวัสดีครับ อู้ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ มีมาบอย Official นะครับผม Where are you? มีมาบอย <laughs> Office with Martian ใช่แล้วอยู่ออฟฟิศครับ ฮ่าฮ่า อ้าวไอ้ฟอร์ดหวัดดี I know how you day อ๋อ ทุกคนเห็นนี่ปะเห็นรอยแดงๆตรงหน้าผากผมปะอันนึงให้ฟิลเตอร์มันหลุดก่อน เนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในชีวิตเหมือนกัน ทุกคนเคยนอนอยู่แล้วเล่นโทรศัพท์ปะ เล่นเล่นอยู่แล้วมันตกใส่หน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แดงเลยอ่ะดูดิ ช้ำเลยอ่ะ อะไรนะครับ <laughs> นครสวรรค์เจ้าชู้มากเอาดีนะเราไม่ใช่นครสวรรค์นะดิ มาบอกเราเจ้าชู้เคยคบกับเราแล้วเหรอ เจ้าชู้อะไรไม่มีหรอก ดีกว่าพี่ก็พระแล้วครับ ใช่ทุกคนมันเจ็บมาก ขึ้นเนี่ยผมนอนอย่างเงี้ยแล้วก็ เรียบร้อย วันต่อมาเขียวเลยอะ <laughs> เพื่อนแกบอก อุ้ย เพื่อนปล่อยข่าวมั่ว เป็นคนอ๋อใช่ผมเป็นคนเข้าวัดทำบุญครับผมสวดมนต์ <laughs> ฮัลโหล สวัสดี 1,641 คนด้วยนะครับผม <laughs> Can you give me a me heart? วัดท่าไม้หรือเปล่าทุกคนอย่าพูดถึงผมโซแซดมาก 네, 안녕하세요. อ้อนหน่อย อ้อน ทานข้าวหรือยังครับทุกคน อย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ เจอกันบางแค พอดีเราไม่ชอบบางแค เพราะเราแคร์แค่บางคน ชอบ มันไม่มีปุ่มเอฟเฟกต์ให้กดอะตืนตืนอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวกูทำให้เอ๊ะ
<laughs> เยี่ยม วันนี้เป็นไลฟ์ โนอึล X มาเฉินผู้เปิด Twitch นะครับผม
ไม่จะ ตึดึงตึดึง
โอ้โห แค่ใคร แค่เธอไง
ฮิวอย่างนี้ได้ปะ
คนทำเอฟเฟกต์ตัวนี้
กะจังหวะไม่ถูก
일본에 또 와주세요. 꼭 하겠습니다. บอกว่ารีบมาญี่ปุ่นเร็วๆ ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบไป เร็วๆนี้เจอกันนะครับ 밥 먹고 밥 아직 안 먹었어요. Singing Touchdown, please. แค่เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือน touchdown มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอหนึ่งนับดาวชอที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา No you got me Oh my lovely yeah. สวัสดีทักทายซาร่าหน่อยได้ไหม ฮัลโหลอ๋อ ให้เป็นจอร์จเหรอ <laughs> สวัสดีครับซาร่า ไม่มีที่ยืนให้หมามีเลยเจ้าชู้ ไม่น่าใช่ผมแล้วล่ะ น่าจะเป็นคนอื่นเจ้าชู้อะ 자 괜찮아? 잔 괜찮아요.
Spoil the song. ถ้าอยากฟังอ่ะ If you guys wanna listen to my new song, you guys have to pre-order the album. I will spoil a little bit. อยากจะลองซ้อมก่อน แค่นี้พอ ผมกำลังคิดว่าผมไปเอาช่อนี้ดีออกดีไหมตัดอย่างเงี้ยให้มันสมมติว่าไม่มีช่อนี้มันก็จะเหลือแค่นี้ปุ๊บ แล้วก็ตัดตรงนี้ให้สั้น ใครบอกอื่นแผ่วๆ เธอคงจะคิดว่าฉันเจ้าชู้ ทำไมไม่ลองรักดูสักก่อน I love your short hair. Really? โอ้ฝนตกเหรอ โอ้อะไรอ่ะ ไม่จริง มาบอกพี่เจ้าชู้อะลองมาเป็นแฟนพี่ดิ พี่จะได้รักหนูคนเดียวไงคะ เห็นไหม <laughs> แย่มาก
เอามันก็มันกะไม่ถูกอ่ะมันมีแอปไหม มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์อะนะก่อนนะ
คิดถึงโนอึลหัวสี ผมก็คิดถึงโนอึลหัวสีครับ แต่ว่าเราต้องถ่ายซีรีส์กันก่อนนะครับทุกคน นะครับ ติดฝนลองให้ฟังหน่อย ติดเธอไม่ไหว ลองงี้ปะ ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อน อ๋อ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เป็นสิวครับทุกคน มีคนมือบอลไปแกะสิวครับผม ก็เลยเป็นอย่างนี้ Who are with you with Bun Bun Machen?
Can you sing happy birthday happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday day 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 Happy birthday to you แต๊กแต๊กแต๊ก ไง ซาวซาว ซาวซาว
เฮ้ย
ซาวไม่มา
แป๊บนึงนะ เออ
ยิ้มเล่นหน่อย <laughs> โอเคผมได้ซาวมาแล้วทุกคนเลิศไปเลย โอ้ยเดี๋ยว
เอาดีๆนะ
อันนี้ ได้
เดี๋ยวมันมีอันที่แบบหยาบคายนะ ดีๆลองอันนี้ดิ
<laughs> ไม่ได้ เธอคะ ที่รักคะ เออเอาดิ
เออเหมือนบอสละ
เฮ้ยเราบทเป็นบอสไงบอสมันชอบเล่นเอฟเฟกต์ใช่ไหมมา
เออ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  บอสมันทำไงนะ
แต่บอสมันเซียนอ่ะบอสมันเก่งอ่ะมันนึงขอฝึกก่อน อันนี้คือเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ อ๋อ
อันนี้ไง
เออ
ต้องเล่นมุกก่อนหามุกก่อน เดี๋ยวรอคอมเมนต์ดีๆก่อนเดี๋ยวตอบมุกแล้วให้นี่หวานใจไปไหน หวานใจเขาก็เต็งไง ไอ้อย่างเงี้ยมันต้องเล่นอย่างงี้ ขับค้างมาแล้วหยุดก่อน พี่ขอกำลังใจ เรียนหน่อยสู้ๆนะครับตั้งใจเรียนนะครับผมก็ เรียนไม่ว่าจะวิชาอะไรเรียนยังไงก็ขอให้ เป็นอย่างที่หวังนะครับผม หัวเราะอะไรกันจ๊ะ โอ้ บอสอยู่ไหนนะ บอสน่าจะไปทานข้าวครับผม Miss you miss you too spoil มีดหน่อยได้เปล่า ผมบอกเลยว่า ทุกคนมีดเมล่าที่กำลังจะมาถึงนะครับผมแต่ละเพลงอ่ะมันแบบ มันดีมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ลิขสิทธิ์แพงมากๆแต่ว่าต้องขอบคุณพี่เป็ดที่แบบว่าเขาแบบลงทุนแล้วก็แบบ เรียกได้ว่าแบบคือ ต่อให้บัตรขายหมดผมยังไม่รู้เลยพี่เป็ดจะได้สักเท่าไหร่เลยดูจากที่พี่เป็ดลงทุนไปแล้วว่าผมแบบ อยากให้ทุกคนช่วยกัน support นะครับ support ผมด้วยแล้วก็ support ตัวแบรนด์เมลาโรสด้วยนะครับผม พูดดีมาก เราจะได้ยินเพลงใหม่เธอในงานไหมอุ้ยอยากรู้ก็มาสิจ๊ะ บอกเลยว่า Exclusive สุดๆได้ยินอะไรที่แบบ อ่ะทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนแล้วรออยู่แน่นอนนะครับผม บอกได้เลยว่าความ Exclusive เนี่ย ที่หนึ่ง
เสียงด้วยเสียง
นะครับผม
ไม่เข้าอ่ะเนี่ย ฝึกไปฝึกมาใหม่
ก็สำหรับใครที่ สำหรับอัลบั้มเหมือนกันนะครับผมใครที่อยากจะมาร่วมงาน fansign กับโนอึลนะครับผมเล่นได้ทั้ง Top Spender หรือว่า Lucky Draw นะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนอัลบั้มด้วยนะครับผมสามารถกดซื้อได้ที่ลิงก์นะครับผมใน Ismagenta ได้เลยนะครับ โอ้โห
อันนี้ดี
อุ๊ย ได้อาชีพใหม่ละ
ได้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ได้อาชีพใหม่ละ โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้น็อกประตูหรือ <laughs> ทวงหนี้ <laughs> อุ้ย เอ้ย
เออเออตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
Are you with boss? Nope. วันนี้จะมาขายหล่อหรือขายขำอย่างผมมีหรอเคยขายขำไม่มีหรอก อึนอยู่ไหนอยู่ออฟฟิศมีไมวายครับผม <laughs> โห ไม่คันแล้วไวมากเลย ไม่รู้จะเล่นอะไร น้ำพริกมารวยอร่อยไหมหมายถึงน้ำพริกเหรอครับ หรือว่าพ่อค้า อร่อยไหม อร่อยครับ อุ้ยเอฟเฟกต์มันเยอะมากเลยอะ New toy yeah เอ้ยผมไม่ได้กดไปเรื่อยนะครับทุกคน Are you a kid? No. Let me soon. ทุกคนครับ มาฝากอีกรอบนะครับผมสำหรับงานคอน เมล่าที่จะเกิดขึ้นวันที่ 24 นี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าทุกคน ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นร้องจะเต้นอะไรก็ตามแต่ผมแบบเต็มที่มากๆอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็เป็นความประทับใจหนึ่งใน ความประทับใจในปีนี้เลยนะครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขที่สุด benefit ก็ดีโชว์ก็ดีมากๆบอกเลยว่าอลังการ มากๆนะครับผมเพลงก็บอกเลยว่าทุกคนถึงก็ต้องแบบอย่างนี้เลยแน่นอนครับผม เพราะว่าลิขสิทธิ์แพงแค่ไหนตัว CEO แบรนด์คือสู้สุดชีวิตเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนอัลบั้มเพลง990 บาททุกคนจะได้ ทุกคนมันดีมากๆอัลบั้มคือแบบ ดีไซน์ออกมาผมว่ามันโอเคมากๆข้างในมี พวก ของแถมของอะไรน่ารักน่ารักนะครับผมมีให้ไปสุ่มกันด้วย นะครับผมก็
มันจังหวะมันไม่ได้อ่ะ
ใช่ไงเดี๋ยวขอไปฝึกกับบอสก่อน Your Thai is so good
ทำไม่ได้
อันเนี้ยดีสุดละอันเนี้ยเล่นง่าย นะครับผมก็190 บาทก็จะได้มามีสิทธิ์มาได้เข้าร่วมแฟนไซน์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า แฟนไซน์นี่ก็ ทุกคนจะได้ฟังTouchdown Special Version นะครับผม สดๆที่นี่แล้วก็ได้ฟัง อีก2เพลงใหม่ของโนอึลด้วยนะครับแล้วก็จะบอกว่าเพลงมันน่ารักมากๆทุกคนเหมาะกับคนที่แบบว่า ช่วงคนที่กำลังเหงาหรือแอบชอบใครสักคนหนึ่งนะครับ ก็ ผมเชื่อเสมอว่า คิดไม่ทันขอคิดก่อน Your Thai is so good. Oh, thank you so much. <laughs> ก็บอกเลยว่างานแฟนไซน์จะต้องดีมากๆเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้มาช่วยอุดหนุนเยอะๆนะครับผมสำหรับเป็นบั้มแรกของโนอึลด้วยนะทุกคน ก็ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะ หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมก็ ถือว่าเป็น บั้มแรกแล้วกัน ก็อย่าลืมมาฟังกันนะครับผมแล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีอะไร special หลายอย่างเลย เช่น ทุกคนอาจจะได้ฟัง Touchdown เวอร์ชันที่ ไม่เคยฟังที่ไหน